ເຮໂລ ສະບາຍດີ สวัสดีค่ะ มาพบกับสาววอนอีกแล้วเนาะทุกคน ມື້ນີ້ເນາະທຸກຄົນ ກະສາວວອນໄດ້ເຫັນຂ່າວເນາະ ທີ່ຮ້ອງວ່າຈັ່ງໃດເນາະທຸกคน ເປັນຂ່າວທາງການລະຫວ່າງໄທລາວເນາະທຸກຄົນ ທີ່ນາຍົກລາວເຮົາເນາະ ໄດ້ເດີນທາງໄປທີ່ປະເທດໄທເນາະ ເພື່ອພົບກັບນາຍົກໄທເນາະທຸກຄົນ. ດຽວສາວວອນຈະຂໍອະນຸຍາດອ່ານໃຫ້ຟັງເນາະ ຄ່າວໆເນາະທຸກຄົນ. ໃນຂ່າວເນາະທຸກຄົນເນາະ ກະຊັບສຳພັນໄທລາວ นายกแพทองธารจับมือนายก สปป.ลาว สานต่อสายพัวพันที่ยั่งยืน สร้างความมั่นคงพื้นที่ชายแดน ลุยปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์-ยาเสพติด ผุดสะพานมิตรภาพแห่งที่ 5 ดันเป้าการค้า 1.1 หมื่นล้านดอลลาร์ พร้อมฉลอง 75 ปีสายสัมพันธ์ทางการทูตไทยลาว ให้ประชาชนกินดีอยู่ดีและมีสุข วันที่ 20 กุมภา 2568 เวลา 11:45 นาที ณ ตึกสันติไมตรี ทำเนียบรัฐบาล นางสาวแพทองธาร ชินวัตร นายกรัฐมนตรี และนายสอนไซ สีพันดอน นายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เป็นสักขีพยานในพิธีลงนามและการแลกเปลี่ยนความตกลงร่วมกัน จำนวนสี่ฉบับดังนี้ 1. แผนการดำเนินการ พ.ศ. 2568 ถึง พ.ศ. 2570 เพื่อดำเนินการตามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านกิจการยุติธรรมและกฎหมาย ระหว่างกระทรวงยุติธรรมแห่งราชอาณาจักรไทย และกระทรวงยุติธรรมแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเนาะทุกคน 2. บันทึกการดำเนินการด้านเทคนิคสำหรับการขนส่งผู้โดยสารทางรถไฟระหว่างการรถไฟแห่งประเทศไทยกับรัฐวิสาหกิจรถไฟแห่งชาติลาว 3. บันทึกความเข้าใจเพื่อความร่วมมือทางวิชาการระหว่างมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ราชอาณาจักรไทย และมหาวิทยาลัยสุภานุวงศ์ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว 4. บันทึกความเข้าใจระหว่างคณะกรรมการร่วมภาคเอกชนสามสถาบัน กับสภาการค้าและอุตสาหกรรมแห่งชาติลาว ทั้งนี้ผู้นำทั้งสองยังได้ร่วมเปิดตัว ตราสัญลักษณ์เฉลิมฉลองการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยลาวครบ 75 ปี ทุกคนเนาะ สาวอนก็จะอ่านให้ทุกคนฟังคร่าวๆ เนาะทุกคน แต่สาวอนฟังมาเท่าที่อ่านมานี่เนาะ สาวอนมีความแบบปิติทุกคน มีความดีใจที่แบบไทยลาวจับมือกัน ຮ່ວມມືກັນ ແບບນີ້ນະທຸກຄົນ. ເພາະວ່າສາວອນກໍເປັນຄົນໜຶ່ງທີ່ຮັກປະເທດລາວ ແຕ່ຊື່ນຊອບປະເທດໄທ ແລະກໍຮັກປະເທດໄທນຳທຸກຄົນເນາະ. ເປັນຂ່າວທີ່ໜ້າຍິນດີ ທີ່ໜ້າແບບດີໃຈ ທີ່ໜ້າແບບຊື່ນຊົມເນາະທຸກຄົນ. ສາວອນກໍບໍ່ຮູ້ວ່າລົງເລິກຈະເປັນແນວໃດເນາະທຸກຄົນເນາະ, ແຕ່ສາວອນຈະເອົາຄລິບໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມເນາະ. ເຮົາໄປເບິ່ງຄລິບພ້ອມໆກັນເດີ້. ເຮົາໄປເບິ່ງ ໄປຟັງ ໄປຊົມໃນຄລິບພ້ອມໆກັນກັບສາວອນເລີຍເນາະທຸກຄົນ.
มีโอกาสต้อนรับท่านนายกสอนไซ ซึ่งเป็นการเริ่มต้นการฉลองครบรอบ 75 ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยลาวค่ะ เมื่อครู่นี้ท่านนายกสอนไซและดิฉันได้เป็นสักขีพยานการลงนามการแลกเปลี่ยนความตกลงรวม 4 ฉบับ ครอบคลุมความร่วมมือด้านยุติธรรม การขนส่งผู้โดยสารของรถไฟ และการส่งเสริมการค้าการลงทุนของภาคเอกชน แขกผู้มีเกียรติทุกท่านคะ ท่านนายกสอนไซและดิฉันได้คุยกันที่จะเร่งขับเคลื่อนความร่วมมือระหว่างไทยลาวให้เจริญก้าวหน้าไปด้วยกัน และส่งเสริมความกินดีอยู่ดีของประชาชนใน 3 ด้านหลักดังนี้ค่ะ ประการแรกคือการเสริมสร้างให้พื้นที่ชายแดนของทั้งสองประเทศมีความมั่นคง ในด้านยาเสพติดเราเห็นพ้องที่จะเพิ่มความเข้มข้นของความร่วมมือ ซึ่งเป็นวาระแห่งชาติของทั้งสองประเทศ โดยจะสนับสนุนการแลกเปลี่ยนข่าวสาร และขยายผลการสืบสวนสอบสวนของชุดปฏิบัติการ และคณะทำงานด้านร่วมกันด้านยาเสพติดที่เกี่ยวข้อง และส่งเสริมความร่วมมือในระดับท้องถิ่น และระดับหมู่บ้าน นอกจากนี้สองฝ่ายยังเห็นพ้องต้องกันในการสนับสนุนการพัฒนาทางเลือกเพื่อปลูกพืชทดแทนยาเสพติด ซึ่งไทยได้เริ่มดำเนินการแล้วที่แขวงหัวพันและแขวงบ่อแก้ว สำหรับปัญหาของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เราเห็นพ้องว่าไทยและ สปป.ลาว ต้องมีความร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดยิ่งขึ้น และโดยที่ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็นปัญหาร่วมกันของภูมิภาค ดิฉันยังได้เสนอให้ใช้ประโยชน์จากกรอบแม่โขงล้านช้าง ซึ่งประเทศไทยจะเป็นประธานในปีนี้ เพื่อผลักดันความร่วมมืออย่างจริงจังในภูมิภาคอีกด้วยค่ะ ดิฉันชื่นชมรัฐบาลสปป.ลาวที่ดำเนินการปราบปรามกลุ่มอาชญากรรมในเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำในช่วงที่ผ่านมาซึ่งฝ่ายไทยพร้อมสนับสนุนสปป.ลาวในการขยายผลการปราบปรามและการสอบสวนเพื่อเอาผิดผู้อยู่เบื้องหลังผ่านศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศของไทย ในด้านของหมอกควันข้ามแดน ความร่วมมือของเราเริ่มเห็นผลที่เป็นรูปธรรมจำนวนจุดฮอตสปอตบริเวณชายแดนไทยลาวลดลงอย่างเห็นได้ชัดอย่างไรก็ดีทั้งสองประเทศจะผลักดันให้มีความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องเช่นการจัดตั้งห้องปฏิบัติการเพื่อติดตามและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันเพิ่มเติมและขยายผลการนำร่องการจัดทำแนวกันไฟลดการเผาคู่ขนานในสองพื้นที่ของทั้งสองประเทศ นอกจากนี้ฝ่ายไทยเสนอเชื่อมโยงฐานข้อมูลหรือว่า Database และระบบเตือนภัยล่วงหน้า Early Warning ของสปป.ลาวเข้ากับระบบ GISTDA ของไทยเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการแก้ปัญหาอีกด้วย ในด้านของการแก้ไขปัญหาอุทกภัยดิฉันยินดีที่ระบบโทรมาตรที่ฝ่ายไทยสนับสนุนติดตั้งมีส่วนช่วยในการแจ้งเตือนระดับน้ำในสปป.ลาวโดยฝ่ายไทยพร้อมที่จะสนับสนุนการติดตั้งระบบโทรมาตรในสปป.ลาวเพิ่มเติมโดยเฉพาะในลำน้ำสาขาของแม่น้ำโขง และการเชื่อมโยงเครือข่ายโทรมาตรต่างๆเข้าด้วยกันซึ่งจะเพิ่มประสิทธิภาพในการ ของการแจ้งระบบแจ้งเตือนของการบริหารจัดการน้ำอีกด้วย ประการที่2คือการสร้างการเจริญเติบโตและความมั่งคั่งร่วมกัน ในการค้าวันนี้เรา เห็นพ้องที่จะบรรลุเป้าหมายการค้าทวิภาคีที่ 11,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปี 2570 ดิฉันได้ขอบคุณท่านนายกสอนไซที่ได้ช่วยติดตามและอำนวยความสะดวกการขนส่งสินค้าเกษตรของไทยผ่านไปจีน ทั้งการเพิ่มจำนวนขบวนรถไฟขนส่งผลไม้และการเพิ่มช่องตรวจปล่อยสินค้าบริเวณจุดผ่านแดนลาวจีนเพื่อลดความแออัดในช่วงฤดูขนส่งผลไม้อีกด้วย นอกจากนี้ทั้งสองฝ่ายยังร่วมมือกันในการลดการเผาในอุตสาหกรรมและการเกษตรของทั้งสองประเทศค่ะ ในด้านของการคมนาคมขนส่งและโลจิสติกส์ดิฉันยินดีที่หลายโครงการมีความคืบหน้าทั้งการเสริมกำลังสะพานมิตรภาพแห่งที่1และการก่อสร้างสะพานมิตรภาพแห่งที่5ที่พร้อมจะเปิดใช้งานในปลายปีนี้ค่ะ ในระยะต่อไปท่านนายกสอนไซและดิฉันเห็นพ้องต้องกันว่าทั้งสองประเทศจะร่วมกันจัดทำยุทธศาสตร์การพัฒนาระบบโลจิสติกส์ร่วมกัน และพร้อมจะสนับสนุนโครงการต่างๆที่อยู่ในแผนให้มีความก้าวหน้ายิ่งขึ้นได้แก่ โครงการก่อสร้างสะพานรถไฟแห่งใหม่ที่จังหวัดหนองคายเพื่อให้เริ่มการก่อสร้างได้ภายในปีหน้านี้และแล้วเสร็จภายในปี 2 โครงการการเชื่อมต่อรถไฟไทยลาวกับระบบ รถไฟลาวจีน ซึ่งยังเป็น missing link ประมาณ 10 กิโลเมตร เพื่อเพิ่มความสะดวกในการขนส่งของระหว่างทั้งสองประเทศ และการเชื่อมต่อระบบรถไฟความเร็วสูงไทยจีน ระบบรถไฟลาวจีน ซึ่งดิฉันได้ขอให้มีการประชุม 3 ฝ่ายไทยลาวจีน เพื่อจะหารือในเรื่องของรายละเอียดโดยเร็วนี้ค่ะ นอกจากนี้เราก็ยังเห็นพ้องต้องกันว่าต้องมี joint venture ระหว่างภาคเอกชนไทยลาว เพื่อบริหารจัดการการขนส่งและโลจิสติกส์ภูมิภาค ซึ่งจะเป็น win-win ให้กับสำหรับทุกฝ่าย โดยบ่ายวันนี้เองจะมีกิจกรรมไทยลาว Business Forum ซึ่งจะเป็นโอกาสให้ภาคเอกชนไทยลาวได้พูดคุยกันถึงความเป็นไปได้ในเรื่องนี้ด้วยค่ะ ประการที่ 3 คือการสร้างเสริมสายสัมพันธ์พิเศษระดับของประชาชน ไทยและสปป.ลาวมีความสัมพันธ์ที่ดีกันมาอย่างยาวนาน และประชาชนของทั้งสองฝั่งเองก็มีความผูกพันดั่งเครือญาติ ในโอกาสครบรอบ 75 ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยลาว ดิฉันยินดีที่ทั้งสองฝ่ายจะจัดกิจกรรมเพื่อเฉลิมฉลองวาระพิเศษตลอดทั้งปี ในวันนี้ดิฉันแจ้งท่านนายกสอนไซว่าไทยพร้อมมอบทุนการศึกษาจำนวนกว่า 75 ทุน เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความสัมพันธ์อันยาวนานดังกล่าว รวมถึงเป็นการช่วยพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และเยาวชนของสปป.ลาวด้วยค่ะ นอกจากนี้ไทยยังพร้อมสนับสนุนสปป.ลาวอย่างต่อเนื่องในด้านของสาธารณสุข โดยเฉพาะการพัฒนาบุคลากรด้านการแพทย์ และสนับสนุน เซรุ่มแก้พิษงู และด้านการเกษตร โดยผ่านโครงการในพระราชดำริต่างๆ ซึ่งได้ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนลาวมาโดยตลอด ดิฉันและท่านนายกสอนไซยังได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์และความร่วมมือในระดับภูมิภาคระหว่างประเทศ โดยดิฉันได้แสดงความยินดีอีกครั้งต่อความสำเร็จของสปป.ลาวในการทำหน้าที่เป็นประธานอาเซียนอย่างดีเยี่ยมเมื่อปีที่แล้ว และไทยพร้อมที่จะร่วมมือกับสปป.ลาวอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะในกรอบอนุภาคลุ่มแม่น้ำโขงและกรอบอาเซียน เพื่อส่งเสริมผลประโยชน์ และการแก้ปัญหาของภูมิภาคที่เราจะร่วมเผชิญกันต่อไปค่ะ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านคะ ไทยและสปป.ลาวเป็นเพื่อนบ้านที่มีความสัมพันธ์อันแนบชิดและมีผลประโยชน์ร่วมกันอย่างแยกจากกันไม่ได้ วันนี้ดิฉันยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้หารือกับท่านนายกสอนไซและคณะ เพื่อที่จะติดตามพัฒนาการความร่วมมือของไทยลาวในระยะที่ผ่านมา และกำหนดแนวทางความร่วมมือในระยะต่อไป ในวาระพิเศษที่ทั้งสองประเทศกำลังจะฉลองความสัมพันธ์ทางการทูตครบรอบ 75 ปี ดิฉันมีความยินดีและความมุ่งมั่นที่จะร่วมมือกับท่านนายกสอนไซในการส่งเสริมให้ประชาชนไทยลาวมีความกินดีอยู่ดีและมีสุข รวมทั้งส่งเสริมความสัมพันธ์ของระหว่างทั้งสองประเทศให้เป็นสายพัวพันที่ยั่งยืนในอีก 75 ปีข้างหน้าต่อไปค่ะ ขอบคุณและสบายดีค่ะ
ສະບາຍດີບັນດາທ່ານ ພະນະທ່ານນາງແພທອງທານ ຊິນນະວັດ ນາຍົກລັດຖະມົນຕີແຫ່ງລາຊະອານາຈັກໄທທີ່ນັບຖື, ສະແດງຄວາມຮັກແພງບັນດາທ່ານສື່ມວນຊົນທັງຫຼາຍ. ຂ້າພະເຈົ້າມີຄວາມຮູ້ສຶກປີຕິຍິນດີ ແລະ ຊົມຊື່ນເປັນຢ່າງຍິ່ງ ໃນການເດີນທາງຢ້ຽມຢາມລາຊະອານາຈັກໄທຢ່າງເປັນທາງການໃນຄັ້ງນີ້. ການຢ້ຽມຢາມໃນຄັ້ງນີ້ເປັນຄັ້ງທຳອິດ ພາຍຫຼັງທີ່ຂ້າພະເຈົ້າໄດ້ດຳລົງຕຳແໜ່ງນາຍົກລັດຖະມົນຕີແຫ່ງ ສປປ ລາວ, ເຊິ່ງໄດ້ຮັບການຕ້ອນຮັບຢ່າງອົບອຸ່ນ ແລະ ເຕັມໄປດ້ວຍໄມຕີຈິດມິດຕະພາບ, ຖານບ້ານໃກ້ເຮືອນຄຽງທີ່ດີ, ມີຄວາມຜູກພັນສະໜັບສະໜູນເຊິ່ງກັນແລະກັນ ໃນດ້ານການເມືອງ, ຄວາມໝັ້ນຄົງ ແລະ ການພັດທະນາເສດຖະກິດສັງຄົມ, ກໍຄືການເປັນຄູ່ຮ່ວມຍຸດທະສາດເພື່ອການຈະເລີນເຕີບໂຕ ແລະ ການພັດທະນາແບບຍືນຍົງ. ຂ້າພະເຈົ້າຕີລາຄາສູງຕໍ່ສາຍພົວພັນມິດຕະພາບລາວໄທ ແລະ ໝາກຜົນການພົບປະປຶກສາຫາລືຮ່ວມກັນໃນມື້ນີ້. ຂ້າພະເຈົ້າຂໍສະແດງຄວາມເປັນເອກະພາບຕໍ່ການຖະແຫຼງຂອງພະນະທ່ານນາຍົກລັດຖະມົນຕີແພທອງທານ ຊິນນະວັດ ທີ່ໄດ້ກ່າວໄປມາກ່ອນໜ້ານີ້, ແຕ່ຂ້າພະເຈົ້າກໍຂໍມີຄຳເຫັນເພີ່ມຕື່ມບາງຈຸດ. ໜຶ່ງ, ສອງລັດຖະບານເຫັນດີເປັນເອກະພາບຮ່ວມກັນໃນການສືບຕໍ່ສົ່ງເສີມການແລກປ່ຽນ, ການຢ້ຽມຢາມ, ການໄປມາຫາສູ່ເຊິ່ງກັນແລະກັນ ລະຫວ່າງການນຳຂັ້ນສູງຂອງສອງປະເທດ, ກໍຄືລະຫວ່າງທ້ອງຖິ່ນຢ່າງເປັນປົກກະຕິ, ເພື່ອປຶກສາຫາລືແລກປ່ຽນຄຳຄິດຄຳເຫັນໃນການເພີ່ມທະວີການພົວພັນ, ການຮ່ວມມືກັນໃນການສະກັດກັ້ນ ແລະ ແກ້ໄຂບັນຫາທີ່ມີຜົນກະທົບຕໍ່ຄວາມໝັ້ນຄົງຂອງສອງປະເທດ. ໃນປີ 2025 ນີ້ເປັນປີທີ່ມີຄວາມໝາຍສຳຄັນ, ເຊິ່ງລັດຖະບານ ແລະ ປະຊາຊົນສອງປະເທດພວກເຮົາກຳລັງຮ່ວມມືກັນສະເຫຼີມສະຫຼອງ 75 ປີແຫ່ງການສ້າງຕັ້ງສາຍພົວພັນການທູດ ແລະ ມື້ນີ້ເອງກໍໄດ້ມີພິທີເປີດໂຕກາສັນຍະລັກສະຫຼອງ 75 ປີດັ່ງກ່າວຢ່າງເປັນທາງການ. ສອງ, ສອງຝ່າຍໄດ້ມີຄວາມເປັນເອກະພາບກັນ ເພີ່ມທະວີຄວາມພະຍາຍາມໃນການກຳນົດເສັ້ນຊາຍແດນໃຫ້ມີຄວາມຄືບໜ້າ, ເຊິ່ງມາຮອດປັດຈຸບັນ ທັງສອງປະເທດໄດ້ດຳເນີນການສຳຫຼວດປັກຫຼັກໝາຍຊາຍແດນທາງບົກໄດ້ສຳເລັດແລ້ວ 93 ສ່ວນຮ້ອຍ, ຖືວ່າມີຄວາມຄືບໜ້າພໍສົມຄວນ. ສ່ວນທີ່ຍັງຄ້າງ 7 ສ່ວນຮ້ອຍໃນ 14 ບໍລິເວນ, ສອງຝ່າຍຕົກລົງເປັນເອກະພາບກັນ ຮ່ວມມືສືບຕໍ່ດຳເນີນການໃຫ້ສຳເລັດໂດຍໄວ, ໂດຍສະເພາະແມ່ນສາມບໍລິເວນທີ່ສອງຝ່າຍໄດ້ເອກະພາບຮ່ວມກັນ, ບໍລິເວນແກ້ງຜາໄດ, ບໍລິເວນພູຜາຕັ້ງຜາບ່ອງ ແລະ ບໍລິເວນສາມບ້ານ. ສ່ວນຊາຍແດນທາງນ້ຳໃຫ້ໄດ້ເອກະພາບຮ່ວມກັນສ້າງແຜນແມ່ບົດ ແລະ ຂໍ້ກຳນົດທາງດ້ານເຕັກນິກ TOA TOR ເພື່ອເປັນບ່ອນອີງໃນການດຳເນີນການສຳຫຼວດ ແລະ ປັກຫຼັກໝາຍຊາຍແດນທາງນ້ຳຕໍ່ໄປ.
สองລັດຖະບານເປັນເອກະພາບກັນໃນການເພີ່ມທະວີການຮ່ວມມືຢ່າງໃກ້ຊິດໃນການສະກັດກັ້ນ ແລະ ປາບປາມອາຊະຍາກຳຂ້າມຊາດ ເປັນຕົ້ນບັນຫາຢາເສບຕິດ, ການໂຈລະກຳທາງໄຊເບີ ໂດຍການນຳໃຊ້ກົນໄກທີ່ມີໃນທຸກລະດັບ ທັງສູນກາງ ແລະ ທ້ອງຖິ່ນ ເຮັດວຽກຮ່ວມກັນໃນດ້ານຕ່າງໆ, ຕະຫຼອດເຖິງການສະໜັບສະໜູນອຸປະກອນ, ເຄື່ອງມືຈຳເປັນ ແລະ ການແລກປ່ຽນຂໍ້ມູນຂ່າວສານລະຫວ່າງກັນຢ່າງເປັນປົກກະຕິ ແລະ ທັນການ. ສ່ວນບັນຫາໝອກຄວັນຂ້າມຊາຍແດນ, ສອງປະເທດໄດ້ມີການຮ່ວມມືກັນສະເພາະ ແລະ ມີແຜນການປະຕິບັດຮ່ວມກັນສາມຝ່າຍ, ການສະໜອງເຄື່ອງວັດແທກອາກາດຈຳນວນໜຶ່ງ, ລວມທັງການຝຶກອົບຮົມໃຫ້ການຮ່ວມມືກັນກ່ຽວກັບການສະກັດກັ້ນ ແລະ ມອດໄຟປ່າ. ສຳລັບໃນຕໍ່ໜ້າ ຈະສືບຕໍ່ຮ່ວມມືກັນຂະຫຍາຍໄປຍັງພື້ນທີ່ໃນຫຼາຍແຂວງຕ່າງໆຂອງ ສປປ ລາວ ແລະ ບັນດາປະເທດ <coughs> ເພື່ອນບ້ານໃກ້ຄຽງ ເຊັ່ນ ມຽນມາ, ກຳປູເຈຍ, ຫວຽດນາມ ແລະ ສປ ຈີນ ຕໍ່ໄປ ເພື່ອເຮັດໃຫ້ສອດຄ່ອງກັບຖະແຫຼງການວ່າດ້ວຍອາກາດບໍລິສຸດແມ່ນ້ຳຂອງແມ່ນ້ຳລ້ານຊ້າງ ໃນຂອບຮ່ວມມືແມ່ນ້ຳຂອງແມ່ນ້ຳລ້ານຊ້າງ. ອັນທີສາມ, ການຮ່ວມມືດ້ານເສດຖະກິດ, ໂດຍສະເພາະການຮ່ວມມືທາງດ້ານການຄ້າການລົງທຶນ, ສອງລັດຖະບານເຫັນໄດ້ຄວາມຈຳເປັນໃນການສະໜັບສະໜູນເຊິ່ງກັນແລະກັນ ໃນສະພາບເສດຖະກິດຂອງໂລກມີການເໜັງຕີງ ແລະ ໄດ້ຮັບຜົນກະທົບຢ່າງຫຼີກລ່ຽງບໍ່ໄດ້, ເຊິ່ງສອງຝ່າຍເຫັນດີສ້າງປັດໄຈ ແລະ ເງື່ອນໄຂອຳນວຍຄວາມສະດວກໃຫ້ແກ່ການລົງທຶນ ແລະ ການຄ້າລະຫວ່າງສອງປະເທດ ແລະ ການເຊື່ອມໂຍງເຊື່ອມຈອດໃຫ້ມີໝາກມີຜົນເປັນຮູບປະທຳຂຶ້ນຕື່ມ, ເປັນຕົ້ນແມ່ນການພັດທະນາເສັ້ນທາງຄົມມະນາຄົມທາງບົກ, ທາງລາງ ເຊັ່ນ ການກໍ່ສ້າງຂົວມິດຕະພາບລາວໄທແຫ່ງທີ 5 ທີ່ຈະສຳເລັດໃນທ້າຍປີ 2025 ໂດຍສະເໜີໃຫ້ສອງປະມຸກລັດເປັນປະທານຮ່ວມໃນການເປີດພິທີຂົວດັ່ງກ່າວ. ການກໍ່ສ້າງຂົວນ້ຳຂອງເມືອງຈອມເພັດ ນະຄອນຫຼວງພະບາງ, ຂົວລົດໄຟ ແລະ ຂົວແຫ່ງອື່ນໆໃນໄລຍະຕໍ່ໄປ. ສຳລັບເສັ້ນທາງບົກ ແມ່ນຈະໄດ້ເລັງໃສ່ພັດທະນາເສັ້ນທາງເລກທີ 12 ເພື່ອເຊື່ອມຈອດແລວເສດຖະກິດຕາເວັນອອກຕາເວັນຕົກ, ເຊິ່ງຈະເປັນການສ້າງເງື່ອນໄຂອຳນວຍຄວາມສະດວກໃຫ້ແກ່ການບໍລິການຂົນສົ່ງ ກໍຄືການທ່ອງທ່ຽວລະຫວ່າງສອງປະເທດ ແລະ ອະນຸພາກພື້ນ. ການເຊື່ອມຈອດຕາຂ່າຍໄຟຟ້າ, ສອງລັດຖະບານໄດ້ມີການສົ່ງເສີມໃນການພັດທະນາເຊື່ອມຈອດ, ໂຄງການເຊື່ອມຈອດໃນການສະໜອງພະລັງງານໄຟຟ້າເຊິ່ງກັນແລະກັນ ເພື່ອຮັບໃຊ້ເຂົ້າໃນການພັດທະນາເສດຖະກິດສັງຄົມ, ຊຶ່ງສອງຝ່າຍໄດ້ເອກະພາບປັບປຸງ MOU ວ່າດ້ວຍການຮ່ວມມືດ້ານພະລັງງານລະຫວ່າງສອງປະເທດ, ລວມທັງການພັດທະນາຕະຫຼາດ ແລະ ໃບຮອງຮັບຜະລິດຕະພັນພະລັງງານໝູນວຽນຮ່ວມກັນ ເພື່ອໃຫ້ສາມາດຊື້ຂາຍລະຫວ່າງປະເທດ. ສອງຝ່າຍເຫັນດີປັບປຸງ ແລະ ສ້າງສາຍສົ່ງເພີ່ມລະຫວ່າງສອງປະເທດ ພ້ອມນີ້ ຂ້າພະເຈົ້າເອງກໍໄດ້ສະເໜີລັດຖະບານໄທພິຈາລະນາໂຄງການເຊື່ອມຈອດຕາຂ່າຍໄຟຟ້າລາວ-ໄທ-ມາເລເຊຍ-ສິງກະໂປ ໄລຍະທີ 2 ເຊິ່ງເປັນສ່ວນໜຶ່ງຂອງແຜນງານຮ່ວມມື ຫຼື ການເຊື່ອມໂຍງທາງດ້ານພະລັງງານອາຊຽນ, ໂດຍສີ່ຝ່າຍໄດ້ມີຖະແຫຼງການຮ່ວມໃນປີ 2023 ເປັນຕົ້ນມາ ແລະ ໂຄງການດັ່ງກ່າວກໍຈະເປັນຕົວແບບທີ່ດີ, ເຊິ່ງການຈັດຕັ້ງປະຕິບັດຜ່ານມາ 1 ປີ ເຫັນວ່າມີໝາກຜົນການຕອບສະໜອງພະລັງງານສະອາດໃຫ້ແກ່ບັນດາປະເທດສະມາຊິກອາຊຽນດ້ວຍກັນ ບົນພື້ນຖານເພິ່ງພາ ແລະ ສະໜັບສະໜູນເຊິ່ງກັນແລະກັນ. ສະນັ້ນ ການຂະຫຍາຍໂຄງການໄລຍະທີ 2 ຈະເປັນພັນທະໃນການສະໜັບສະໜູນເຊິ່ງກັນແລະກັນ ແລະ ຄວາມເປັນປຶກແຜ່ນຂອງອາຊຽນດ້ວຍກັນ. ສອງຝ່າຍໄດ້ຕົກລົງເປັນເອກະພາບວາງເປົ້າໝາຍການຄ້າສອງຝ່າຍໃຫ້ບັນລຸ 11 ຕື້ໂດລາສະຫະລັດໃນປີ 2025 ເຊິ່ງປັດຈຸບັນສາມາດປະຕິບັດໄດ້ 6 ຕື້ກວ່າໂດລາສະຫະລັດ. ສິນຄ້າກະສິກຳ, ນ້ຳມັນເຊື້ອໄຟ ແລະ ອື່ນໆ, ໂດຍອີງໃສ່ສັນຍາການຄ້າອາຊຽນທີ່ສອງຝ່າຍເປັນຄູ່ພາຄີໃນການຈັດຕັ້ງປະຕິບັດຕໍ່ກັນແລະກັນ. ນອກຈາກນີ້, ການຈັບຄູ່ທຸລະກິດພາກເອກະຊົນຈະເປັນອີກຊ່ອງທາງໜຶ່ງໃຫ້ແກ່ຫົວໜ່ວຍທຸລະກິດສອງປະເທດພົບປະປຶກສາຫາລື ແລະ ກ້າວໄປສູ່ການຮ່ວມມືກັນຢ່າງມີໝາກມີຜົນ ໂດຍໄດ້ຮັບການສະໜັບສະໜູນຈາກພາກລັດ, ເຊິ່ງຕອນບ່າຍນີ້ກໍຈະໄດ້ມີກອງປະຊຸມພົບປະທຸລະກິດລາວໄທຂຶ້ນ. ອັນທີສີ່ ການຮ່ວມມືການພັດທະນາ. ລັດຖະບານ ສປປ ລາວ ຕີລາຄາສູງຕໍ່ໝາກຜົນການຮ່ວມມືໃນຂອບວິຊາການລາວໄທ, ເຊິ່ງກວມເອົາຮູບແບບຂອງໂຄງການຈຳນວນ 27 ໂຄງການ, ໂດຍກວມເອົາເຈັດຂົງເຂດ ປະກອບດ້ວຍການສຶກສາ, ສາທາລະນະສຸກ, ກະສິກຳ, ຊັບພະຍາກອນທຳມະຊາດ ແລະ ສິ່ງແວດລ້ອມ, ການທ່ອງທ່ຽວ, ຍຸຕິທຳ ແລະ ແຮງງານ. ສຳລັບແຮງງານລາວທີ່ມາເຮັດວຽກຢູ່ລາຊະອານາຈັກໄທນັ້ນ, ລັດຖະບານໄທອາດຈະສືບຕໍ່ໃຫ້ການເບິ່ງແຍງ ແລະ ອຳນວຍຄວາມສະດວກໃນການເຂົ້າເຖິງສະຫວັດດີການສັງຄົມ ແລະ ບໍ່ໃຫ້ຕົກເປັນເຫຍື່ອການຄ້າມະນຸດ. ອັນທີຫ້າ ແມ່ນໃນນາມລັດຖະບານລາວ ກໍຄືປະຊາຊົນລາວອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ, ຂ້າພະເຈົ້າຂໍສະແດງຄວາມຂອບອົກຂອບໃຈຢ່າງຈິງໃຈເນາະ ມາຍັງລັດຖະບານ ແລະ ປະຊາຊົນໄທ ທີ່ໄດ້ໃຫ້ການສະໜັບສະໜູນ ຊ່ວຍເຫຼືອການພັດທະນາເສດຖະກິດສັງຄົມຂອງລາວໃນໄລຍະຜ່ານມາ, ເປັນຕົ້ນແມ່ນການຮ່ວມມື ແລະ ສະໜັບສະໜູນໃນການເປັນປະທານອາຊຽນຂອງ ສປປ ລາວ ໃນປີ 2024 ເຊິ່ງໄດ້ຮັບຜົນສຳເລັດຢ່າງຈົບງາມ. ທ້າຍສຸດນີ້, ຂ້າພະເຈົ້າຂໍສະແດງຄວາມຂອບໃຈນຳພະນະທ່ານ ນາຍົກລັດຖະມົນຕີ ແພທອງທານ ຊິນນະວັດ, ຄະນະລັດຖະບານ ແລະ ເຈົ້າໜ້າທີ່ທີ່ກ່ຽວຂ້ອງຂອງທຸກພາກສ່ວນ ແລະ ປະຊາຊົນຊາວໄທທຸກທົ່ວໜ້າ ທີ່ໄດ້ໃຫ້ການຕ້ອນຮັບຢ່າງອົບອຸ່ນ ແລະ ສົມກຽດແກ່ພວກຂ້າພະເຈົ້າ ແລະ ຄະນະທີ່ໄດ້ມາຢ້ຽມຢາມທາງການລາຊະອານາຈັກໄທໃນຄັ້ງນີ້. ອວຍພອນໃຫ້ພະນະທ່ານນາຍົກລັດຖະມົນຕີ ພ້ອມດ້ວຍຄະນະ ຈົ່ງມີສຸຂະພາບແຂງແຮງ, ມີພະລານາໄມສົມບູນ, ມີຄວາມຜາສຸກ, ມີຄວາມຈະເລີນ ແລະ ປະສົບຜົນສຳເລັດໃນໜ້າທີ່ການງານອັນມີກຽດສະຫງ່າຂອງຕົນ. ຂໍສະແດງຄວາມຂອບໃຈ.
ເນາະທຸກຄົນ ໄດ້ຟັງແລ້ວເປັນແນວໃດທຸກຄົນ? ຄືສາວອນເນາະ ກະແບບມີຄວາມແບບດີໃຈຫຼາຍທຸກຄົນ, ตื้นตันใจ ຊາບຊຶ້ງໃຈແຮງເນາະ. ສາວອນກໍເປັນປະຊາຊົນລາວຄົນໜຶ່ງເນາະ ທີ່ ໂອ້ຍ ຊິຮ້ອງຈັ່ງໃດທຸກຄົນ ແບບມັນດີໃຈນະເນາະ. ສາວອນກໍຂໍເປັນອີກໜຶ່ງກຳລັງໃຈໃຫ້ທາງນາຍົກລັດຖະມົນຕີທາງປະເທດໄທ ທ່ານນາຍົກແພທອງທານ ຊິນນະວັດເນາະ ແລ້ວກໍທ່ານນາຍົກທາງລາວເນາະ ທ່ານສອນໄຊ ສີພັນດອນເນາະທຸກຄົນ. ຂໍເປັນແຮງກຳລັງໃຈໃຫ້ທ່ານເນາະ ໃຫ້ເຮັດພາລະກິດທຸກຢ່າງໃຫ້ສຳເລັດຕາມທີ່ຄາດໄວ້ເນາະທຸກຄົນ. ສາວອນກໍຂໍເປັນອີກໜຶ່ງກຳລັງໃຈ ແລະກໍຕ້ອງແບບກາບຂອບພະຄຸນເມືອງໄທ ກາບຂອບພະຄຸນນາຍົກລັດຖະມົນຕີໄທ ແລະ ປະຊາຊົນໄທ ທີ່ມີແບບ ເພິ່ນຮ້ອງຫຍັງ ມີການຕ້ອນຮັບເນາະ ມີການຈັບມືກັບລະຫວ່າງໄທລາວເນາະທຸກຄົນ. ໂອ້ໂຫ ເປັນຂ່າວທີ່ໜ້າຍິນດີທີ່ສຸດເລີຍເນາະ ເທົ່າທີ່ສາວອນຟັງມານີ້ເນາະທຸກຄົນ ມີແຕ່ເລື່ອງທີ່ດີເລີຍທຸກຄົນເນາະ. ແລະເປັນໜຶ່ງດຽວ ເປັນປະເທດດຽວທີ່ເວົ້າຈາກັນ ພູດຄຸຍກັນຮູ້ເລື່ອງໂດຍທີ່ບໍ່ມີລ່າມແປພາສາທຸກຄົນ. ນີ້ແຫຼະເນາະ ຄວາມເປັນລາວໄທ ຄວາມເປັນພີ່ນ້ອງກົມກຽວທຸກຄົນ. ພາສາຄຸຍກັນຮູ້ເລື່ອງເນາະ ວັດທະນະທຳຄ້າຍກັນ ກິນອາຫານຄ້າຍກັນທຸກຄົນ.
สาวอนเชื่อว่าคนลาวคนไทยฮักกันเนาะ บางครั้งอาจจะมีแบบว่าทะเลาะกันนิดๆหน่อยๆทุกคน ก็ถือว่าเป็นการที่เหมือนพี่น้องทะเลาะกัน แต่สุดท้ายเฮาก็ฮักกันทุกคนเนาะ เพราะหยังไทยลาวแบบว่ามีความเข้าใจกันนะ เว้าจากันฮู้เรื่อง ที่สำคัญ คือสมมุติว่าคอมเมนต์แบบนี้เนาะ คอมเมนต์เฮาก็อ่านเข้าใจกัน เฮาก็เลยมีการแบบโต้แย้งกัน บางทีก็อาจจะมี จะบ่คือแบบประเทศอื่นที่เฮาบ่ได้เข้าใจภาษาแบบลึกซึ้ง ก็จะบ่ได้ทะเลาะกับประเทศอื่น เพราะว่าเฮาอ่านบ่เข้าใจเนาะ แล้วไทยลาวเฮาเข้าใจกัน เว้าจากันเข้าใจกัน ก็เลยอาจจะมีปากเสียงกันเล็กๆน้อยๆ แต่บ่เป็นหยังเด้อทุกคนเนาะ สุดท้ายแล้วลาวไทยฮักกัน จับมือกันทุกคนเนาะ สาวอนก็หวังว่าให้ประเทศเฮาเนาะ มีการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ โดยที่เฮาเบิ่งเมืองไทยเป็นแบบเป็นอย่างได้เนาะทุกคน พัฒนาไปพร้อมๆกันทุกคนเนาะ คือสำหรับสาวอนเนาะ กะเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพ มาจากเมืองไทย เพิ่งไปเที่ยว ไปถ่ายคลิป ไปถ่ายหลายๆอย่างหั้นแหละทุกคน สาวอนก็เพิ่งกลับมาได้ 2 มื้อเนาะ ได้ 2 วันทุกคน แล้วก็มาได้ยินข่าวแบบนี้ โอ้โห มันเป็นแบบความแบบดีใจนะทุกคน ปีติยินดีแฮง <coughs> เนาะ และสาวอนก็แบบได้ไปเที่ยวเมืองไทยในครั้งนี้ สาวอนก็ได้ประสบการณ์ ได้เฮียนฮู้หลายๆอย่างจากเมืองไทยทุกคน สาวอนก็หวังว่าทางคณะเนาะทุกคน นายกรัฐมนตรีลาวเฮาได้ไปเป็นครั้งแรกของท่านนายกเฮาอีกทุกคน ที่เพิ่นไปแบบทางการเนาะทุกคนเนาะ ที่เพิ่นมาฮับตำแหน่งนี้ เพิ่นก็หากะได้ไปครั้งแรกเนาะ ตามที่เพิ่นเว้าเนาะทุกคน นั่นแหละ สาวอนก็หวังว่าเพิ่นก็จะแบบคณะเนาะ ทางคณะเนาะ หรือว่าแบบว่าเก็บกำ หรือว่าประสบการณ์ เก็บเกี่ยวประสบการณ์แบบนี้เพื่อมานำใช้กับบ้านเฮา เพื่อแบบว่าพัฒนาบ้านเฮา เพื่อแบบว่าพัฒนาประชาชนลาวเฮา กินดีอยู่ดีมีความสุขเนาะทุกคน สาวอนก็ขอให้เนาะ นายก ທັງສອງປະເທດເນາະ ຂໍໃຫ້ເຮັດພາລະກິດທຸກຢ່າງໂດຍລາບລື່ນເນາະ ໃຫ້ສຳເລັດທຸກປະການເນາະທຸກຄົນເນາະ. ສາວອນກໍ ຖ້າວ່າສາວອນເນາະ ເວົ້າຫຍັງຜິດພາດໄປປະການໃດ ກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພມາ ນະ ທີ່ນີ້ດ້ວຍນະຄະ. ເພາະວ່າບາງຄຳສາວອນອາດຈະແບບເວົ້າບໍ່ຖືກບໍ່ຕ້ອງເນາະ ກໍສາມາດບອກແນະນຳສາວອນ ຄອມເມັນບອກໄດ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ສາວອນກໍແບບບໍ່ໄດ້ຮູ້ເລິກຫຼາຍຂະໜາດນັ້ນເນາະທຸກຄົນ ແຕ່ສາວອນໄດ້ມາ ໄດ້ເຫັນຂ່າວແບບນີ້ ໂອ້ໂຫ ສາວອນດີໃຈຫຼາຍທຸກຄົນເນາະ. ຄລິບນີ້ເນາະ ສາວອນກໍຈະຂໍຈົບແຕ່ພຽງເທົ່ານີ້ເດີ້. ຝາກທຸກຄົນເນາະ ກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ກົດ Subscribe ໃຫ້ສາວອນແດ່ເດີ້. ສຳລັບໃຜທີ່ວ່າໃຈດີມີນ້ຳໃຈເນາະ ກໍສາມາດກົດປຸ່ມ Super Thanks ຢູ່ທາງດ້ານລ່າງໄດ້. ທີ່ສຳຄັນເນາະ ຢ່າກົດຂ້າມໂຄສະນາເດີ້. ເຈີກັນຄລິບຕໍ່ໄປເນາະ. ບາຍບາຍ.